มากครับทุกคน แป๊บเดียวนะครับจัมโบ้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ การทอดนะครับพี่ๆ ร้อนกันจากหน้าเตาเลยนะครับเดือดๆอย่างนี้เลยครับทุกท่าน เป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดระยองนะทุกคนนะฮะ ส่วนผสมก็ เราทอดออกมาจากเตานะครับแล้วเราก็มาร่อนแยกเกรดกันนะทุกคนนะครับ เนื้อแบบฟิตๆเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการอบเพื่อไล่น้ำมันออกจากเนื้อทุเรียนครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกท่าน อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับทุกคน อ่าการทอดทุเรียนนะครับวิธีการทำนะครับทุกท่านอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวจังหวัดระยองนะครับในการทำทุเรียนทอดกรอบนะครับหน้าตาจะอยู่ด้านหลังผมนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเกรด เอ นะครับชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำกระบวนการทำต่างๆนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับสำหรับทุเรียนทอดกรอบนะครับของ จังหวัดระยองนะครับผมไปกันเลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับก็เป็นชิ้นเบื้องต้นนะครับทุกคนนะครับที่ ทอดกันเสร็จแล้วนะครับเนื้อก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อแบบเนียนๆเลยนะครับ อันนี้เพิ่งทอดมาได้ไม่กี่ถุงเองนะครับนี่ โอเคไปดูกระบวนการกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นเนื้อทุเรียนนะครับหมอนทองจัมโบ้นะครับทุกคนที่เขาใช้ในการทอดกันนะครับลูกจะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับไซส์ประมาณสิบสองโลถึงสิบหกโลนะครับ นี่ครับเขาจะทำอย่างนี้เลยนะครับทุกท่าน นี่นะครับเนื้อแบบคลิปๆประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วเราก็ไปดูนะครับเปลือกที่เขา ปอกเสร็จกันไว้แล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับก็เป็นการปอกเนื้อทุเรียนนะทุกคนที่เราได้มานะครับ อ่าเป็นทุเรียนจัมโบ้นะครับ ทุเรียนจัมโบ้ด้านหลังครับทุกคน ที่เขาก็ปอกกันประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะฮะ ปอกเพื่อแยก เปลือกออกนะครับแล้วก็เนื้อให้คน คว้านนะครับในการทำต่อนะครับทุกท่านนี่ครับ นี่ครับดูวิธีครับทุกท่านนะฮะชำนาญมากๆครับทุกคน แป๊บเดียวนะครับ นี่ครับดูเนื้อจัมโบ้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เขาปอกจากลูกใหญ่ๆมาอย่างนี้นะทุกคนนะครับก็จะเปลือกจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการปอกนะครับเอาเนื้อเอาเม็ดออกนะครับทุกท่าน ครับ เนื้อจะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ปอกแบบชำนาญมากๆเลยนะฮะ
เดียวเองช่วงเนี้ย
นี้นะครับที่เรา คว้านไส้นะครับคว้านเม็ดออกแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับ ชิ้นงามๆเลยนะครับทุกคนนะครับเรียงสวยงามมากๆนะครับ นี่ครับเราได้มาแล้วเราก็จะปอก
ไปไป
เป็นคว้านนะครับคว้านแบบแผ่นนะฮะ
สไลด์แผ่นค่ะ
นี่ครับหลายๆแผ่นเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะคว้านไปประมาณนี้ครับเป็นแผ่นๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการนำไปทอดนะครับทุกท่าน นี่ที่เราคว้านกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเรียงนะทุกคนนะครับเพื่อส่งไปกระบวนการถัดไปนะครับคือกระบวนการทอดนะครับพี่ๆ นี่ครับลองดูนะครับเนื้อนะฮะ ยิบๆสวยๆแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆ ครับเนื้อยิบๆงามๆเลยนะครับ นี่ครับสีสวยมากๆครับทุกท่าน นี่ครับเราจะทอดประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับร้อนๆเลยนะครับ ร้อนกันจากหน้าเตาเลยนะครับเดือดๆอย่างนี้เลยครับทุกท่าน ส่วนผสมของเราเขาก็จะเป็นน้ำเกลือนะครับที่ใส่ไปนะทุกคนแล้วก็จะเป็นผงขมิ้นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองในการนำมาทอดนะครับ นี่ครับเราก็จะเป็นตามขั้นตอนกันไปนะครับวิถีชาวบ้านนะทุกคนนะครับ วิถีชาวจังหวัดระยองนะครับ เนื้อจะสวยๆเลยนะครับทุกท่านนะครับ อ่าความสดความใหม่นะครับมีแน่นอนนะครับพี่ๆ ดูเนื้อนะครับเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆนะทุกคนนะครับจะค่อนข้างร้อนหน่อย นี่ครับหลังจากที่เรานำไปทอดแล้วนะครับทุกท่าน ทอดกันเดือดๆแบบนี้เลยนะฮะ ร้อนๆจากหน้าเตาเลยนะครับพี่ๆครับ โอ้โหร้อนมากๆเลยนะครับมีถ่ายแบบระยะมุมใกล้เลยนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดระยองนะทุกคนนะฮะ ส่วนผสมก็จะมีพวกน้ำมันพืชนะครับผงขมิ้นนะครับแล้วก็น้ำเกลือนะครับเนื้อทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่นะครับในการทอดของเรานะครับ นี่ครับเนื้อที่เราร่อนมาเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อเกรด เอ นะครับสวยๆเลยนะครับ เราทอดออกมาจากเตานะครับแล้วเราก็มาร่อนแยกเกรดกันนะทุกคนนะครับ นี่จะเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือทุเรียนทอดกรอบชิ้นเกรด เอ นะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นเกรด ซี นะครับพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ทอดกันมาแล้วนะครับ นี่ทอดกันมาแล้วนะครับเราก็มานำมาร่อนแยกเกรดกันไปนะทุกคน นี่ครับ วิถีชาวบ้านนะครับทุกคนนะครับของชาวจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ เราจะมาผึ่งอากาศก่อนนะครับเพื่อให้ น้ำมันคลายตัวก่อนนะครับทุกท่าน ผึ่งไว้ก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมันคลายตัวแล้วเราก็จะนำไปร่อนแยกเกรดก่อนนะฮะ ดูเนื้อครับสวยมากๆเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับ โอ้เนื้อแบบจิ๊บๆเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการอบเพื่อไล่น้ำมันออกจากเนื้อทุเรียนนะครับพี่ๆโอ้ยร้อนด้วยนะครับ นี่ครับ อ่าอุณหภูมิในการอบนะทุกคนนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบองศานะทุกคนอบประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงห้าสิบนาทีนะครับให้น้ำมันนะครับระเหยออกให้หมดนะครับ เอาละพี่ นี่ครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกท่าน ทุกคนนะครับหลังจากที่เราผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการทอดนะครับการอบนะครับอ่าหรือเป็นการร่อนต่างๆนะทุกคนเราได้มาแล้วนะครับเนื้อทุเรียนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกท่าน อ่า สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมเองก็เป็นคนทำทุเรียนทอดขายทุเรียนทอดด้วยนะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับของผมนะทุกคนสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะนำทุเรียนทอดไปขายต่อนะครับหรืออยากจะนำไปทานนะทุกคนกด ใต้ลิงก์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ปักไว้ในข้อความเนื้อหานะทุกคนสำหรับช่อง YouTube นะครับทุกคน ยังไงทุกท่านนะครับที่เข้ากันมาแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ CM Travel นะทุกคนนะจะเป็นคอนเทนต์นะครับเที่ยวไปเรื่อยนะทุกคนแล้วก็พาไปดูบรรยากาศต่างๆอะไรอีกมากมายนะครับ อ่าวันนี้ผมก็รีวิวประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาถึงตอนนี้นะทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า